สวัสดีเช้าวันที่ 28 มีนาคม 2567 สำหรับเช้าวันนี้ก็มีผลฟุตบอลเมื่อคืนมาให้แฟนบอลหลายๆท่านได้ติดตามกัน เรามาเริ่มกันที่กระชับมิตรกันก่อนเลยนะครับ นิการากัวแพ้คิวบา 0-1 เปรูชนะโดมินิกัน 4-1 เอลซัลวาดอร์เสมอฮอนดูรัส 1-1 อาร์เจนตินาชนะคอสตาริกา 3-1 ไปต่อกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีคหญิงกันบ้างนะครับ โอลิมปิกลียงชนะเบนฟิก้า 4-1 เชลซีเสมออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม 1-1 และรายการต่อไปเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนคอนคาเคฟ หมู่เกาะเติร์กและเคคอสเสมอแองกิล่า 1-1 ดวลจุดโทษ แองกิล่าชนะหมู่เกาะเติร์กและเคคอสไป 4-3 และเรามาปิดท้ายกันที่ยูโรรอบคัดเลือก ระหว่างเวลส์พบโปแลนด์ในเวลาเสมอกันไป 0-0 โปแลนด์ชนะจุดโทษเวลส์ 5-4 สำหรับวันนี้ก็มีผลฟุตบอลมาฝากกันเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ